สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง RichBike เช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามีเจ้าตัว หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันคร่าวๆเลยดีกว่านะครับ นะครับผมของแต่งคร่าวๆนะลูกค้าก็จะเป็นตัวน็อตอุดกระจกมาให้นะครับผมแล้วก็เป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะพี่และอีกอย่างนะครับก็จะเป็นตัวลายสติกเกอร์สวยๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็จะมาต่อด้วยท่อ เจ พี นะครับผมท่อท่อ เจ พี ตอนนี้เสียงดุลั่นแน่นอนนะ แล้วก็จะเป็นปลายสั้นพับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับผมคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์ของเขานะครับ ก็อยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นลูกค้า หกพันสี่ร้อย นะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่านะครับผมว่าจะดุดันแค่ไหนนะ ก็ฝากเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะลูกค้ามานะราคานะลูกค้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับใครสนใจนะลูกค้าสามารถ แอด ไลน์มาได้เลยนะครับ แอท อาร์ ไอ ซี เอช บี ไอ เค อี นะครับผมทั้งไลน์จะเป็น ไลน์ Official นะหรือว่าใครจะทักทาง Facebook ก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะลูกค้าสวัสดีครับ